สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกๆท่านนะคะ อ่า ไม่ใช่ <laughs> สวัสดีนะคะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro วันนี้เปิดไพ่ทายดวงนะคะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นปักแรกของเดือนกันยายนเนาะ ก็ฝากกด subscribe ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจส่งพลังบวกให้กัน แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะจ๊ะ ไม่ยึดถือเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ พยากรณ์โดยใช้ไพ่ยิปซีนะ คนที่เกิดวันเสาร์มากมายหลายล้านคนนะคะ เราจะไม่ยึดติดว่าดวงนี้เป็นดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะ ฟังเป็นคำแนะนำ ฟังเป็นไกด์ไลน์ ฟังเป็นแผนที่ชีวิต อะไรดีก็พยายามดึงดูดส่งพลังบวกให้เกิดขึ้นในสิ่งที่ดี แต่อะไรไม่ดีที่ต้องเฝ้าระวังก็ต้องมีสติระมัดระวังกันนะจ๊ะ อ่ะ ขอรับแต่พลังบวกเท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวกับส้มมะทักแชท Facebook อ่า ส้มมะพยากรณ์ในเพจนะคะ ส้มมะพยากรณ์ราคาเริ่มต้น สามคำถาม ห้าสิบเก้า บาท ห้าคำถาม เก้าสิบเก้า บาทเนาะ แต่ถ้าสนใจเปิดพื้นดวงเนี่ย สองร้อยห้าสิบเก้า บาท ราคานี้ก่อน สามทุ่มนะคะ จะโทรก็ได้นะ สำหรับเปิดพื้นดวงเนาะ คือนัดเวลาโทรคุยกันก็ได้ หรือจะพิมพ์ก็ได้นะ แต่ถ้าเป็น สามคำถาม ห้าคำถามเนี่ย ส่วนมากจะให้โอนเงินส่งสลิป ตั้งจิตอธิษฐาน แล้วก็พิมพ์คำถามมาเป็นข้อๆ แล้วเดี๋ยวส้มมะจะตอบให้นะจ๊ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับบริการเปิดไพ่ยิปซีนะ ช่วงนี้มันเป็นโปรโควิดนะ สามคำถามก็แค่ ห้าสิบเก้า บาทนะ ทุกข์ใจเรื่องอะไรไม่สบายใจเรื่องอะไรทักแชทแล้วก็โอนเงินส่งสลิปพร้อมกับพิมพ์คำถามมาได้เลย วันนี้เรามาเปิดไพ่ให้ก่อนนะ อ่ะ ฟังเป็นไกด์ไลน์นะจ๊ะ สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ไพ่ที่ได้มีพระสังฆราช มีพระมหาจักรพรรดิ มีราชินีดาบ มีเดอะมูน มีสามถ้วยนะคะ มีเดอะสตาร์ แล้วก็มีหกดาบนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับครึ่งเดือนแรกในเดือนกันยายน สำหรับผู้ที่เกิดเดือนผู้ที่เกิดในวันเสาร์นะคะ จริงๆเราไม่มีอะไรน่าห่วง แต่มันเป็นความเครียด ความคิดมาก ความวิตกกังวลไปจนเกินเหตุของคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่า ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน กลัวอะไรหลายๆอย่างที่มันยังไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าฟุ้งซ่าน จงอยู่กับปัจจุบัน พระสังฆราชหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือฤาษี หรือหมายถึงครูบาอาจารย์ หรืออาจจะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ ความช่วยเหลือที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความช่วยเหลือคนอุปถัมภ์หรือการได้รับโอกาส หรือแม้แต่การได้รับคำแนะนำ คำแนะนำอะไรบางอย่างจากผู้รู้จากกูรูที่เขารู้ลึกรู้จริง ทำให้คุณเนี่ยผ่านพ้นช่วงเวลาที่ไม่แน่ใจ ช่วงเวลาที่อึดอัดใจหรือลำบากใจไปได้ แต่เรื่องบางเรื่องบางเวลาบางสถานการณ์ หกดาบออกมาเป็นใบสรุปแบบนี้ เยียวยาด้วยเวลา เวลาจะเยียวยาทุกสิ่ง เรื่องบางเรื่องเรารีบร้อนไม่ได้ ในเมื่อเราทำอะไรไม่ได้ก็จงอยู่นิ่งแล้วตั้งสติ ให้เวลาเป็นตัวเยียวยาทุกอย่าง แต่จริงๆแล้วคนวันเสาร์อะ ไพ่ราชินีดาบอะ เป็นคนอึด เป็นคนแกร่ง เป็นคนที่อดทนสูง มุมานะ แล้วก็เป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน ดังนั้นสำหรับคนวันเสาร์อะ ไม่มีคำว่าไม่สำเร็จ แต่แค่ความสำเร็จของคนที่เกิดวันเสาร์บางครั้งมันมีอุปสรรค แล้วเวลาคุณเจออุปสรรคอะ คุณก็รู้สึกว่าท้อจัง เหนื่อยจัง กังวลจัง บางทีก็ถอดใจเหมือนกันนะ ไม่เอาแบบนั้นน่ะ เหนื่อยก็พัก ตั้งสติ หายเหนื่อยแล้วเราก็สู้กันใหม่ คนวันเสาร์เป็นยอดนักสู้อยู่แล้วนะ แล้วไพ่จักรพรรดิเนี่ยหมายถึงว่า คุณมีความเป็นผู้นำสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยกล้าแสดงออก กล้าที่จะคิด กล้าติดกล้าที่จะตัดสินใจ แล้วก็กล้าที่จะแสดงวุฒิความเป็นผู้นำ ใช้สติปัญญาแก้ไขปัญหาอย่างเฉียบขาด เดอะสตาร์เนี่ยขอแค่คุณกล้านะ ทุกอย่างจะเป็นไปตามทางที่คุณวางไว้ ทุกๆอย่างกำลังจะเป็นไปตามแผนของคุณนะ อย่าเพิ่งท้อ จริงๆเดินอีก สองสาม ก้าวก็อาจจะเจอทางออกแล้วก็ได้ หรืออีกแป๊บหนึ่งอีกนิดเดียวก็จะเจอความสำเร็จแล้ว เพราะฉะนั้นสู้ๆ คนทำงานราชการเด่นชัดมาก เหนื่อยท้อขอกำลังใจได้ แต่งานยังมีความมั่นคงอยู่ คนที่รอคอยบรรจุราชการ สอบราชการ รอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ อึดสักหน่อย ลุยสักหน่อย สู้สักหน่อย เดี๋ยวจะประสบผลสำเร็จเพราะอะไร เพราะสามถ้วย สามถ้วยคือไพ่แห่งการเฉลิมฉลองรอฟังข่าวดี คนทำงานประจำก็เหมือนกัน ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องวิตกกังวลมาก บางครั้งหลายคนอยู่ในสภาวะที่ว่าองค์กรเอาแน่เอานอนไม่ได้ จะถูกจ้าง จะถูกลดเงินเดือน จะถูกเลิกจ้างวันไหนไม่รู้ หรือจะปิดกิจการวันไหนไม่รู้ ไม่ต้องไปคิดเยอะ ถ้าปัญหามันเกิดขึ้นแล้วก็หาทางออกนะ สู้กันต่อไปสิ่งที่ดีโอกาสที่ดีรออยู่สำหรับคนที่คิดอยากจะเปลี่ยนงานจะย้ายงานจะสำเร็จสมหวังดังใจ ไม่ว่าอะไรใดๆก็ตามจะสำเร็จทั้งหมดเป็นข่าวดีทั้งหมดเพราะว่านอกจากคนที่จะช่วยเหลือคุณแล้วอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาครูบาอาจารย์เบื้องบนก็ช่วยคุณด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวขอให้ทำให้เต็มที่ขอให้ทำให้ดีที่สุดเลือดนักสู้สำหรับคนวันเสาร์อุปสรรคเป็นแค่บททดสอบเท่านั้นส่วนเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการบางครั้งช่วงนี้เนี่ยรายรับรายจ่ายเสมอกันหรือบางทีรายรับไม่แน่นอนแต่รายจ่ายมันคงที่ตายตัวก็มีความเครียดความกังวลอยู่บ้าง สิ่งหนึ่งที่จะช่วยได้ก็คือว่าคุณกล้าไหมล่ะกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงไหมกล้าที่จะตัดสินใจหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าคิดดีแล้วตัดสินใจแล้วลงมือทำลุยเลยเดอะสตาร์หมายถึงทางออกที่ดีหรือหลายคนอาจจะมีหุ้นส่วนอาจจะมีคู่ค้าคู่สัญญาหรืออะไรแบบนี้เข้ามาช่วยกันแบ่งเบาความเสี่ยงตรงนี้ก็ได้แต่โดยรวมแล้วว่าเรื่องงานค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีทั้งหมดนะกับอีกอันนึงใครที่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองในระยะนี้จริงๆเนี่ยระมัดระวังในเรื่องของการเสียเงินหรือเงินหายหรือหลายๆคนที่เป็นพวกแคชเชียร์หรือทำงานธุรการเกี่ยวกับการเงินตรวจนับเช็คเงินให้ดีระมัดระวังเรื่องการถูกกล่าวหาทางการเงินนอกนั้นจริงๆเราไม่มีอะไรเลยสถานการณ์ทางการเงินจริงๆก็ไม่ได้แย่ไม่ได้ติดขัดมีคนพร้อมช่วยเหลือมีคนพร้อมให้หยิบยืมมีคนพร้อมให้อุปถัมภ์ให้ความอุปถัมภ์แล้วตัวคุณน่ะเป็นคนที่สู้ด้วยน้ำพักน้ำแรงลึกๆแล้วคนวันเสาร์เป็นคนไม่งอคนแต่ช่วงเนี้ยบางครั้งนะถ้ามันเหนื่อยมากจนเกินไปก็ถ้าใครยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือก็ยอมรับน้ำใจไมตรีจากเขานะมันจะทำให้เราเหนื่อยน้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับเรื่องเงินวันเสาร์ไม่ห่วงเลยนะเอกสารสัญญาจะเซ็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องของธุรกรรมทางการเงินดูให้รอบคอบพนักงานที่ได้รับเงินได้จับเงินก็แค่นับเงินให้รอบคอบทำอะไรรอบคอบเรื่องเงินนอกนั้นเนี่ยไม่มีคำว่าติดขัดทุกๆอย่างเป็นไปในทางที่ดีหมดนะเพราะว่าไพ่ใบใหญ่สามใบเนี่ยความช่วยเหลือทางการเงินก็ดีความช่วยเหลือในเรื่องหน้าที่การงานก็ดีมากแล้วตัวคุณเองเป็นคนมุ่งมั่นขยันอดทนอยู่แล้วคนขยันไม่มีวันอดตายแล้วด้วยน้ำพักน้ำแรงด้วยเกียรติด้วยศักดิ์ศรีของคนที่เกิดวันเสาร์ไม่มีคำว่าอดอยากไม่มีคำว่ายากจนและไม่มีคำว่าติดขัดแม้ว่ามันจะเหนื่อยบ้างท้อบ้างบางเวลาเท่านั้นเองนะสำหรับคนมีคู่เบื่อหน่ายท้อเซ็งล้าเบื่อสภาพที่เป็นอยู่เบื่อแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ย บางครั้งเนี่ย การเบื่อกันมันเป็นเรื่องปกติสำหรับหลายๆคู่ที่คบกันมาเป็นระยะเวลานาน หลายคู่ก็เจ้าอารมณ์เอาแต่ใจทิฏฐิมานะสูง ต่างคนต่างไม่ยอมกัน ต่างคนต่างฟาดต่างฟันกันด้วยอคติและทิฏฐิของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำไปแล้วมันไม่สบายใจหันหน้าเข้ามาคุยกัน อย่าให้ต่างฝ่ายต่างคิดไปเอง พอคิดไปเองแล้วก็คิดเยอะคิดมาก ออกทะเลออกอ่าวไทยออกมหาสมุทรแปซิฟิก เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าคิดไปเอง ถ้ามีปัญหาอะไรทะเลาะกัน ให้หันหน้าเข้ามาเคลียร์กัน แต่ช่วงเนี้ยหลีกเลี่ยงการประชดประชันทุกกรณี คุณจะโกรธ คุณจะอารมณ์เสีย คุณจะโมโหอะไรใดๆก็ตาม คุณอยู่นิ่งๆ คุณอยู่เงียบๆ รออารมณ์ดี รอใจเย็น แล้วค่อยคุยกัน โอเคไหม เวลาจะเยียวยาสถานการณ์ที่มันเลวร้ายลงได้ แต่สำหรับคนที่เศร้าหมองอึมครึมบรรยากาศมันไม่ค่อยดี มันก็ต้องถามตัวเองอะว่ามันเกิดที่คุณหรือมันเกิดอยู่ที่ใคร ความรักจำเป็นต้องลดลาวาศอกให้กัน จำเป็นต้องยอมให้กันและกันบ้าง แต่ถ้าต่างคนต่างไม่ยอมกันประชดประชัน ใช้คำพูดกระแทกแดกดันพูดจาแรงๆใส่กันน่ะ มันก็ไม่ส่งผลดี อันนี้เตือนไว้ สำหรับ คนที่โสดอยู่มีเกณฑ์จะได้เจอความรักใหม่ๆ คนใหม่ๆ สำหรับคนที่อกหักมาอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงเยียวยารักษาแผลใจ แต่ถ้าคุณเปิดใจคุณจะมีสาวแก่แม่ม่ายเข้ามาในชีวิต คนที่อายุมากกว่าหรือคนที่เขามีความคิดที่โตกว่าอายุ อาจจะทำงานข้าราชการอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็เป็นได้ แต่คนคนนี้จะขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงและเจ้าอารมณ์สักนิดนึง แต่ท้ายที่สุดอะคนนึงขาดคนนึงเกินสำหรับคนโสด จะได้เจอคนที่ดีที่เติมเต็มซึ่งกันและกันแหละ เพราะฉะนั้นก็ส่งพลังบวกนะ เพราะฉะนั้นขอแค่คุณเปิดใจทุกๆอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ดี แต่สำหรับบางคู่บางกรณีที่วางแผนจะแต่งงานหรือคบกันมาเป็นเวลานานนะ หันหน้าเข้ามาคุยกันหลายๆคนอยากแต่งงานแล้วก็จะได้แต่งงานเพราะว่าสามถ้วยคือการเฉลิมฉลองสำเร็จสมหวังดังใจ ส่วนในเรื่องของสุขภาพระมัดระวังอวัยวะภายในนะ ตับไตไส้พุงของคุณหรือระบบไหลเวียนโลหิตเส้นเลือดในสมองไมเกรนนะ ระวังแค่นี้กับอวัยวะภายในเนี่ย อวัยวะภายในช่องท้องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกระเพาะลำไส้นะ มดลูกรังไข่ระวังให้ดีละกัน ส่วนอาการปวดเมื่อยก็ออกมาออกกำลังกายบ้างนะ ช่วงนี้ออกมาเปิดหูเปิดตาออกไปลังลาออกไปสังสรรค์ แล้วก็ออกไปวิ่งออกไปเดินอะไรอย่างเงี้ยออกกำลังกายบ้างละกัน เสริมดวงสำหรับคนวันเสาร์ในระยะนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีขอพรสิ่งใดกับพระพุทธรูปนะ พระประจำวันเกิดก็ได้ หรือพระพุทธรูปพระประธานในโบสถ์ในวิหารก็ได้จะสำเร็จ หรือใครทำงานราชการสักการะบูชารัชกาลที่ห้าเสริมดวง กับอีกอันนึงเนี่ยการทำบุญด้วยการแก้เคล็ดช่วงนี้ก็ทำบุญด้วยของหอมเครื่องหอมน้ำอบน้ำปรุง หรือจะทำบุญด้วยการที่ช่วยเหลือสุนัขยากไร้ ทำบุญกับหมาจรจัด หรือปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยสัตว์น้ำตามกำลังศรัทธาก็ได้ ปักนี้ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายนเป็นปักที่ดี แต่แค่ว่าบางทีคุณเหนื่อยคุณท้อหรือคุณกลัวคุณกังวล มันก็เลยทำให้ความรู้สึกว่าเครียดไปนิดนึง เวลาที่อะไรไม่ได้ดั่งใจ ทำให้รู้สึกว่าหงุดหงิดอารมณ์เสีย แล้วก็ใจร้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเครียด ตั้งสติ ใจเย็นๆ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ปักนี้ถือว่าเป็นปักที่ดีสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะ เป็นกำลังใจให้กัน ถ้าอยากดูดวงก็ทักแชทมา ส้มมะพยากรณ์ สามคำถาม ห้าสิบเก้า บาท ห้าคำถาม เก้าสิบเก้า บาท ฝากกด subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจ แล้วก็คอมเมนต์ส่งพลังบวกให้กันนะจ๊ะ ไพ่ออกมาเป็นไปในทิศทางที่ดี ก็ขอให้คนวันเสาร์โชคดี มีความสุขสำเร็จสมหวังทุกประการ วันนี้สวัสดีค่ะ